สวัสดีครับพี่ทุกท่าน มาวันนี้เราก็จะมาทาน ห้องทองกัน เออ อันนี้เป็น
ขายเตี๋ยวกินเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวกินเตี๋ยวเพราะว่าเรา เป็นเป็ด
อืม และและเราชอบมากคือ
คือ
มาม่า
มาม่านั่นเอง เป็นอาหารที่พี่เพชรชอบมันกินง่ายมันอยู่ง่ายไหม นี่เห็นไหม ปุ่นนะป๊อเป็นเส้นเป็นเส้น นี่แล้วเพื่อนก็
ใส่พริกบ่
ที่สำคัญเพื่อนก็จะมี <coughs> ต้องเติมพริกลงไปหน่อย เอาละ <coughs> ใส่หลายเผ็ดหลายใส่หน่อยเผ็ดหน่อย
น้ำส้มบ่
เอา อืม <coughs> นี่แล้วก็จะมีผักนั่นเองผักสดๆกินกับอันนี้โอ้ยเข้ากันนี่ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็น
อ๋อ
บะหมี่
แบบนี้
อันนี้ก็ลูกจิ้น
ลูกสิ้น
หรือลูกชิ้นนั่นเอง
เพราะบ้านเราไม่มีลูกสิ้นเราเลยต้องไปซื้อเตี๋ยวเนื้อ
อืมบ้านเราไม่มีลูกชิ้นไม่ใช่ลูกชิ้น
เราเลยกินไม่ได้กินทุกวัน
นี่เห็นไหม เราก็จะมาทาน ห้องของซื้อๆดอกเพราะว่างานวันนี้งานเยอะ เราก็เลยต้อง ฆ่าเวลาไว้กัน
ไม่ ไม่มีเวลาทำกับข้าว
ไม่ใช่ นี่แหละของแซ่บ มาเด้อมาเด้อนี่เห็นไหม
เด้อมาเด้อ
คือ พามพามพาม
พาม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 
กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนี่แหละส่วนมากจะเป็นประมาณนี้นี่เราก็จะ กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนิดนึงอืมเห็นปะ พามพามพามนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้อืม สมัยเด็กหน่อยมากขนาดนี้เนี่ย
ไอ้มาม่าเนี่ยนะ
นี่ อืมตอนเป็นเด็กน้อยจะไม่ต้มเด้ ถ้าต้มมันจะไอ้นั่นเราต้องเอามาใส่เขย่าใส่ถุง ยองมุนๆเห็นไหม
อืม
ขยำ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 ใส่ถุง
เขาเรียกว่ามาม่าแห้ง
อืมมาม่าแห้งละขยำขยำขยำใส่ถุง
ช้างน้อยด้วยไหม
น่าจะเป็นนั่นแหละเพราะว่าช้างน้อยมันถูกได้สมัยก่อน
อืม มันจะมีช้างน้อย
นี่เราก็จะมาใส่ทีเดียวเลยไม่ต้องนั่น อืมเห็นไหม จากนั้นเราก็ตะเกียบ เอามาโคเลโคเลนี่ทีเดียว ขาดบักพริก อืม มาเด้อมาเด้อมาเด้อ พี่พี่ทุกท่านมากินน้ำกัน ปามปามปามปา
ร้านนี้ไม่มีน้ำพริกเผา
ม อันนี้มันมีพริกเผา
มันก็มีพริกย่าง
อืม พริกย่างไม่มี
อืม
เออตะเกียบโดด นี่เราก็จะมา
เออ
ชิมลูกชิ้นนั่นเองกันเป็นสมัยตะกี้นี่ ลูกชิ้นเนี่ย
แต่กินทีหลัง
จะกินทีหลังเพื่อน เอาไว้ มีสองลูกสามลูกอะอยู่ในหันอะสีเหลือไปกินตอนสุดท้าย
แต่พวกก็มาจกไป
อืม นี่มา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 พี่พี่ทุกท่านนะ ว้าวว้าว นี่อันนี้เป็นมาม่าเนื้ออืม อืมกิน อืม เนาะ แบบ
น้ำแต่อีกไหมมีน้ำอีกนะ
พอแล้วแค่นั้นแหละ อืม โอเคบอเห็นเราอยากน้ำไก่บ้ามาเจ้าน่ะ
อยากเข้ามาขอนแก่น
เห็นไหมบอกเลยมันน่าอร่อย ลูกชิ้น อืม
อืมเอาเลยไหมเอาไหมหลายลูก
พอ อืม ตามด้วยผักสด อืม ใช่ อืม
เอาน้ำต้มอีกบ่
กินง่ายมาม่ามันเป็นอะไรที่หาง่ายแล้วกินง่ายด้วย
อืม
ว่องไวสะดวกรวดเร็ว กระชับ
ทับไว้
จับไป โอเค ไปแล้วขออนุญาตกินข้าวกันเด้อขอบคุณพี่ทุกท่านที่ดูคลิปดูโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เวทแล้วก็เด็กๆแล้วเด้อ เดี๋ยววันนี้เจอกันคลิปต่อไปไปแล้วบ๊ายบาย